สวัสดีครับเพื่อนๆ LINE Game ทุกๆคนครับ แล้วก็ทุกๆเกมด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม Boyzteel Basic ครับ และวิธีการ add เพื่อนที่สะดวกสบายที่สุดในขณะนี้ที่ผมจะรังสรรค์คิดออกมาให้เพื่อนๆ ได้ add เป็นเพื่อนกันได้อย่างง่ายดายนั่นเอง อันดับแรกเลยครับ มารู้จักกับ Boyzteel Official LINE at Account ใหม่ที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ อืม โอเคครับ อันดับแรกเลยไปที่อ่าเนี่ยครับ ปุ่ม Add Friend ที่เพื่อนๆ add เพื่อนกันประจำเนี่ยแหละครับ และกดค้นหา ไอ ดี ครับ ค้นหา ไอ ดี ของ Boyzteel Official โดยการพิมพ์ at B O Y Z T E E L ครับ Boyzteel at Boyzteel นะครับผม โอเค กด search ไปเลยครับ เพื่อนๆก็จะเจอกับ Boyzteel Official แล้วก็กด Add Friend ไปได้เลย แบบนี้ครับผม เพื่อนๆก็จะได้เป็นเพื่อนกับ Boyzteel Official นั่นเอง ซึ่ง Boyzteel Official นั้นก็จะคอยส่งคลิปจาก YouTube Channel Boyzteel Basic ให้เพื่อนๆรับชมกันทันควัน แล้วก็ไม่พลาดคลิปเด็ดๆ นั่นเองนะครับ ใครที่สิงอยู่ในแชทไลน์เนี่ย ก็จะได้ข้อความจากผมด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆพยายามจะตอบโต้กับ LINE แอดของผมแล้วก็ขออภัยครับขณะนี้ผมไม่สามารถตอบกลับได้ ผมจะตอบกลับเพื่อนๆได้เฉพาะช่วงที่ผม on air เท่านั้น และระหว่างนี้มาชมคลิปที่เพื่อนๆพลาดไปกันดีกว่าที่ช่อง Boyzteel Basic นั่นเองโอ้โหแสดงว่าผมอาจจะ on air ก็คืออาจจะมีการทักทายเพื่อนๆผ่าน Boyzteel Official นี้ก็ได้นะครับ ในอนาคตถ้ามีกิจกรรมอะไรเนี่ยอยากแจกสติ๊กกงสติ๊กเกอร์ให้เพื่อนๆอ่า สนุกสนานกันก็จะมาแจกกันใน Account LINE at Boyzteel Official ตัวนี้นั่นเองนะครับผม โอเค เรามาเข้าเรื่องการเข้ากลุ่มได้อย่างสะดวกสบายที่สุดใน สาม โลกกันดีกว่า ก็สำหรับ ตัว Boyzteel Official ครับ ที่หน้า home ครับ ผมได้ลองเซิร์ฟเซิร์ฟไปแล้วครับ เมื่อชั่วโมงที่แล้วครับ ผมได้คิดค้นวิธีการ add friend แบบนี้ครับผม Fastest add friend just comment อ่าคอมเมนต์อะไรครับ ก็เนี่ยแหละครับ วิธี add เพื่อนที่เร็วที่สุดครับ ไปดูกันหน่อยดีกว่า วิธี add เพื่อนที่รวดเร็วที่สุดครับ ไม่จำเป็นต้องเข้ากลุ่มให้เกมกระตุกอีกต่อไป เพียงเพื่อนๆ copy link ครับ copy link ไอ้สีฟ้าๆตรงนี้ครับ แล้วเติม ไอ ดี ของเราต่อท้ายให้มันเป็น อ่าเนี่ยครับ เป็น http colon slash slash line dot me slash ti slash p แล้วก็ slash ตัวหนอน ไอ ดี line ของเรา ตรงนี้ครับ ต้องพิมพ์ ไอ ดี line ของเรานะครับ ก็จะอ่าจากนั้นนำมาคอมเมนต์ใต้โพสต์แบบนี้ นี่ โอ้โห มีคนมาคอมเมนต์กันเต็มเลย โอ้โห เยอะมาก เยอะมาก คอมเมนต์แล้วยังไง คอมเมนต์แล้วยังไง คอมเมนต์แล้วดียังไง โอเค เดี๋ยวว่ากันครับ ยังไงครับ อ่าจากนั้นนำมาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้เพื่อนๆก็จะสามารถกด add เพื่อนทุกคนในคอมเมนต์ได้อย่างรวดเร็ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เจอเพื่อนๆใหม่ๆเข้ามาคอมเมนต์เพื่อเจอเพื่อนๆใหม่ๆเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะๆ add เพื่อนง่ายๆแบบนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันนะครับผมรักทุกคนโอเคครับเนี่ยเห็นไหมครับว่าชั่วโมงเดียวเนี่ยมีเพื่อนๆแอดมินกลุ่มเพื่อนๆที่เห็นด้วยกับวิธีการเนี้ยแชร์กันไปหนึ่งร้อยเจ็ดครั้งแล้วโอ้โหบอกเลยก็ตอบต้องบอกว่าเป็นเสียงตอบรับที่ดีมากๆครับโอเคครับมันดียังไงน่ะเหรอก็เดี๋ยวเรากดไปที่ลิงก์ครับลิงก์นี้ต้องใส่ให้ถูกนะครับก็อย่าลืมครับเนี่ยครับ Copy ตัวนี้ไป Copy ไปครับ Copy ไปดีๆครับ โอ้หลุดเลยเอาใหม่ Copy ไปครับ อืม เอา อ่ะ Copy มาละ Copy อ่ะ Copy มาได้แล้วโอ้โหเชื่องเหมือนจะยากเย็นนะครับโอเคครับ Copy มาได้แล้วแล้วทำไงต่อแล้วก็มาตรงนี้ครับ มา paste ครับ paste ลงไปครับแล้วก็ ใส่ ไอ ดี ของเราต่อครับ ไอ ดี ของผม B O Y S T E E L แล้วก็กดคอมเมนต์ไป กดส่งไปเลยครับแบบนี้ครับมันก็จะไป คอมเมนต์ใต้โพสต์แบบนี้ครับก็จะเหมือนเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะเยอะแยะนั่นเองแล้วมันดียังไงอ่าเราอยากรู้จักใครครับโอเคครับขอยืมเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์กันก่อนเนี่ยมาเป็นพรีเซนเตอร์หน่อยละกันอ่ะคนนี้ใครครับเพียงกดไปที่ลิงก์เท่านั้นครับมันก็จะขึ้นให้ add เพื่อนแบบนี้โอ้โหมันเจ๋งไหมล่ะครับผม เพื่อนๆก็จะได้เป็นเพื่อนกันได้อย่างง่ายดาย มากๆเลยโอ้โหเป็นไงล่ะครับ เป็นไงล่ะครับ ดูแบบดูดีไหมโอ้โหสุดยอดตรงนี้แหละนี่แหละครับมันเร็วมากๆครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องมีกลุ่ม add เพื่อนวุ่นวายยุ่งยากครับเพื่อนๆก็จะเจอเพื่อนๆใหม่ได้อย่างง่ายดายรวดเร็วใต้ อ่าโพสต์ของผมนั่นเองซึ่งเจ้าโพสต์แบบนี้ผมอาจจะ อ่ามีความถี่ในการโพสต์อยู่เรื่อยๆอ่าไม่ว่าจะเป็นทุกๆเดือนดีไหมหรือทุกๆสัปดาห์ <laughs> แล้วแต่นะครับคอยติดตามกันที่หน้าไทม์ไลน์ของ Boyzteel Official แล้วกันเพื่อนๆก็จะได้เจอเพื่อนๆใหม่ๆตลอดเวลาครับใครที่ Active อยู่ใครที่อยากหาเพื่อนใหม่กันตลอดเนี่ยก็จะได้มาเจอกันนั่นเองโอ้โหแค่เพื่อนๆอ่าทำให้ถูกแบบนะครับผม Copy ตัวนี้ครับแล้วก็ต่อท้ายด้วย ไอ ดี ของเราแล้วก็มาคอมเมนต์เลยแบบนี้เลยเพื่อนๆก็จะได้เพื่อนมากมายมหาศาลกด add กันได้ง่ายๆแบบเนี้ยมันไม่มีที่ไหนอีกแล้วมันต้องที่นี่ครับ Boyzteel Official LINE iD at Boyzteel นะครับผมโอเคครับมาเป็นเพื่อนกันเยอะๆแล้วก็อ่ามันมีกิจกรรมอะไรอัปเดตเนี่ยผมก็จะคอยส่ง message แชท one on one ไปคุยส่วนตัวกับเพื่อนๆกันเลย โอ้โห ทุกๆคน แปดร้อยกว่าคนเนี่ย โอ้โห ก็ add ผมกันมาแล้ว แปดร้อยกว่าคนเลยนะครับผม โอเคครับ ก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ แปดร้อยสามสิบ คนเข้าไปแล้วนะครับ ก็ add มาเป็นเพื่อนกันเยอะๆครับ แล้วก็มาดูที่หน้าไทม์ไลน์ของผม แล้วก็มา add เพื่อนๆคนอื่นๆ ใต้โพสต์ที่ผม เขียนแบบนี้ไว้ได้เลย โอเคครับ วันนี้ผมก็มานำเสนอข้อมูลดีๆ แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็มาเป็นเพื่อนกันกับ Boyzteel Official LINE แอดตัวใหม่ที่ผมจะอ่า cast เกมใหม่ๆ ให้เพื่อนๆรับชมกันด้วย โอเคครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ